สวัสดีครับ วันนี้ขากลับจากอ่าวลึกนะครับ ข้างทางเห็นเห็ดโคนขายอยู่นะครับ เราก็ได้แวะซื้อมาเยอะเลยนะครับ นะครับ เห็ดโคนนี้เดี๋ยวเราทำการล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล้างขี้ดินล้างอะไรให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาไปทำต้มเค็มนะครับผม
โอ้โห มือพัน คันจังเลย
นะครับ เราล้างสะอาดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำต้มเค็มนะครับ เราแค่ใส่เกลืออย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าเราจะทำเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ทำเมนูต่อๆไปนะครับ หลักการก็ทำเหมือนกับเห็ดภูฐานที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ เอ่อ ย้อนกลับไปดูในคลิปเห็ดภูฐานได้นะครับ ก็หลักการก็เหมือนๆกันนะครับผม
หลุดซะ
ตอนนี้นะครับเราก็ใส่เกลืออย่างเดียวนะครับ พอใส่เกลือแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยนะครับ พอเห็ดเดือด น้ำเดือดสักพักหนึ่งครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสามารถที่จะตักเสิร์ฟได้เลยนะครับผม เพราะเราทำต้มเค็มไว้พอดีพอดีแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเหมือนที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการใส่ถุงแช่ฟรีซไว้นะครับ ข้อสำคัญนะครับ อย่าใส่น้ำเยอะเช่นเดิมนะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วเดี๋ยวพอเวลาน้ำเห็ดออกมา ก็จะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วจะทำให้น้ำเราไม่หวานด้วยนะครับ ถ้าเราใส่น้ำน้อยๆเนี่ย น้ำเห็ดก็จะออกมาทำให้รสชาติหวานนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อให้ออกเค็มๆหน่อยๆก็พอนะครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้ำเดือดนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะตักเสิร์ฟได้เลยครับ ส่วนที่เหลือจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะนำใส่ถุง แล้วก็ทำการแช่ฟรีซไว้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ อยู่ในช่องฟรีซนะครับ เราจะนำมาปรุงตอนไหนก็ได้นะครับผม นั่นนะครับ ที่ผมแช่ฟรีซเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ